สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะสำหรับทริปนี้เดี๋ยวเราจะบินไปญี่ปุ่นกันนะคะ โดยสายการบินการบินไทยนะ บินลงที่นาริตะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำรีวิวสายการบินกันด้วยนะ แล้วก็ถ้าเราออนไลน์เช็คอินมาแล้วนะคะ เราสามารถมาทำแบบ self check-in ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปทำ self bag drop ตรงนู้นนะคะ ตรงเคาน์เตอร์ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันไป
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำ self service check in กันนะครับ ก็เตรียมพาสปอร์ตให้พร้อมเนาะ
อืม
เราบินการบินไทยก็เลือกที่การบินไทยนะครับ อันนี้ก็แค่เป็นตัวบอกว่าเราจะไม่มีพวกวัตถุอันตราย on board นะ ก็ continue ได้เลย
อืม อืม
นะครับ หรือใครจะเปลี่ยนภาษาไทยก็ได้นะเปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้ก็ได้
อืม
แล้วก็จะวิธีเริ่มต้นเช็คอินจะใช้ตัวรหัสสำรองที่นั่งก็ได้ หมายเลขที่บัตรโดยสารก็ได้ บัตรสะสมไมล์ก็ได้ หนังสือเดินทางก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเราใช้หนังสือเดินทางแล้วกัน
อืม
หนังสือเดินทางก็จริงๆพยายามแกะออกจากตัวเล่มหรือปกใครมีปกก็เอาออกก่อนเนาะเขาสอดเข้าไปแบบนี้แล้วออกนะครับ โอเค อันนี้เราเช็คอินออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ติ๊กเลือกว่าใช่เป็นสองท่านนี้ก็คือเราสองคน
อืม
เราก็กดดำเนินการต่อ โอเค คราวนี้เราต้องเลือกว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราก็เลือกก่อนว่าเราจะเพิ่มกระเป๋า เราจะมีคนละหนึ่งใบที่จะโหลดใต้เครื่อง ตอนนี้เราได้ 30 กิโล โอเค yes เอ๊ะ no no ต้องกด no no นะ
อืม
อ๋อ ต้องกดไม่นะครับ เมื่อกี้กดผิดนะ
อืม เอาเมื่อกี้กดผิด
เออ ลืมอ่าน เขาก็จะ print tag ออกมา นี่ อยู่นี่หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มาอีกใบหนึ่งแล้ว ก็สองใบ ตามที่เมื่อกี้เราระบุไว้เนาะ
อืม
แล้วเราก็แปะนะครับ ต่อไปก็ดำเนินการต่อ ใช่ เราจะปริ้นพาสปอร์ต เอ้ย print boarding pass ด้วย จริงๆเรา add ใส่มือถือมาแล้วล่ะแต่ว่าก็ปริ้นออกมาอีกก็ได้
wallet ไว้แล้วอืม
สำรองไว้ก่อนไม่เป็นไร
อืม
เนี่ย ระบบเขาจะปริ้นออกมาข้างล่างนี้ นี่ใบที่หนึ่งนะครับ ของเราก็มีสองใบ ก็เดี๋ยวมันต้องออกมาอีกใบหนึ่ง
อืม
ใบที่สองโอเค ครบถ้วน ก็เดี๋ยวเราเอาสองอันเนี้ยไป
เรียบร้อย
strap ที่กระเป๋า แล้วเราก็เดินเข้าด้านในได้เลยช่วงนี้คนยังไม่เยอะ
อืม อืม อืม
โอเค เดี๋ยวเจอกันด้านในครับ
ไป ก็ตอนนี้นะคะเรา print tag อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเช็คอิน self check-in แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป self bag drop กันตรงนี้ไป
โอเค ก็สแกน boarding pass โอเค สแกน boarding pass confirm น้ำหนักของเรา ก็วางกระเป๋าไว้ แล้วก็กด confirm ว่าไม่มีสิ่งของต้องห้ามนะครับ แล้วก็สแกน bag tag แล้วก็กดปุ่ม done รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะโหลดกระเป๋าไปให้ โอเค เรียบร้อยเราก็จะได้ tag กระเป๋ามาก็เป็นชื่อของเราเก็บไว้
ใบนี้ต้องเก็บไว้
โอเค ต่อไปเป็นของเบียร์
เป็นใบของเบียร์บ้าง
ก็ทำเหมือนกัน เริ่มขั้นตอนใหม่ ก็คือสแกน boarding pass นะ
อืม
boarding pass เบียร์ ปึ๊บเรียบร้อยก็ได้น้ำหนัก30โลกด confirm แล้วก็วางกระเป๋าลงบนสายพานนะครับ
อุ้ย ของเบียร์หนัก
วางกระเป๋าเรียบร้อยก็ confirm ว่าเราไม่ได้มีสิ่งของต้องห้าม แล้วก็สแกน bag tag ปึ๊บ แล้วก็กดปุ่ม done รอแป๊บหนึ่งเขาก็จะโหลดไป อันนี้ก็ 19กิโล
อืม <laughs> จัดไปหนักๆเลย
แล้วเดี๋ยวรอ tag กระเป๋าออกมา นี่ออกมาแล้ว
อืม
เสร็จเรียบร้อย
เก็บไว้
ครับผม
เรียบร้อย
ไป
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันข้างใน
ครับไป
เนาะไป
Right where to go. I'm on the road, it's my time.
ก็ตอนนี้อยู่ที่ Miracle Lounge นะคะ ก็คือพี่หมีใช้บัตร K-Bank ตัว Platinum เนาะจะเป็น Platinum แบบ JCB ก็ได้นะคะ หรือ Platinum ธรรมดาก็ได้นะ ถ้าบินด้วยการบินไทยอะค่ะ ก็คือสามารถใช้สิทธิ์เข้าฟรีได้เลยนะคะ ปีละ 2 ครั้ง แต่ว่าผู้ติดตามก็คือ ชำระเพิ่มนะคะ ก็คือคนละ 1,500 บาทนะคะ แต่ว่าพี่หมีมีตัว AIS Serenade ที่เป็นอะไรนะ Emerald ใช่ปะ Emerald จะได้ตัวธรรมดาค่ะ จะได้ลด 1,000 บาทเหลือ 1,000 บาท
ลด500
เออลด 500 เหลือ 1,000 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นSerenade ที่เป็น Platinum ก็จะเหลือแค่ 750 บาทนะโอเค แต่ว่าเมื่อกี้เบียร์ถามแล้วถ้าผู้โดยสารที่แบบเป็นของสายการบินอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็คืออยากจะเข้ามานั่งก็คือเสียค่าบริการ 1,500 บาทต่อ 2 ชั่วโมงเนาะโอเค ก็อาหารก็มีเยอะนะ มีแบบจริงจังด้วยข้าวมันไก่อย่างเงี้ยข้าวแกงก็มีนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบแซนด์วิชผลไม้น้ำเครื่องดื่ม กรุบกริบก็มีนะคะเผื่อแบบใครอยากจะกึ่มๆก่อนขึ้นเครื่องอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนั้นเดี๋ยวเบลพี่หมีก็ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บนเครื่องเลยนะกันเนาะ
Red lights, I got to run this show. You always take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat.
Keep it on repeat. Testify the motion. Loving is devotion.
ที่นั่งของเบียร์กับพี่หมีนะคะ เราเลือกตรงที่เป็น Reserve Seat นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่หน้าสุดนะคะ ของเบียร์เนี่ยติดกับ Business เลยนะคะ เราจองเพิ่มมาในราคาขาละประมาณ 1,600 บาทนะ ก็จะมีหมอนผ้าห่มอะไรให้ตามปกติเลยนะคะ เหยียดขาได้แบบกว้างสุดๆเลยค่ะ สำหรับจอนะคะจะอยู่ด้านข้างค่ะ เราก็กดแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ จอเนี่ยก็ชัดดีนะคะ แต่ว่าสัมผัสเนี่ยค่อนข้างช้าไม่ค่อยไปตามมือนะคะ แต่ว่าก็มีอะไรให้ดูเยอะเลยเหมือนกันนะคะ แต่ไม่กระทบเบียร์กับพี่หมีค่ะ เพราะว่าเราสองคนบินไฟกลางคืนนะคะ ก็หลับอย่างเดียวเลยค่ะ
I want to run the red lights. I've got to run this show. You always take me so high. You always
สำหรับที่นั่งตรงนี้นะคะ ถาดอาหารก็จะอยู่ด้านข้างเหมือนกันค่ะ เราก็หยิบแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็กางออกมาตอนที่แอร์เขาจะมาเสิร์ฟอาหารให้เรานะ คะ
The way we vibe, vibe, you're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion.
สำหรับอาหารนะคะ flight ที่เบียร์บินเนี่ยเขาจะมาเสิร์ฟก่อนเครื่องลงประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ของเบียร์เลือกเป็นออมเล็ตแล้วก็ไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีผลไม้โยเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ของพี่หมีเลือกเป็นผัดไทยกุ้งค่ะ เห็นสีซีดๆแบบนี้นะคะ แต่พี่หมีบอกว่ารสชาติดีเลยค่ะ
Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. 'Cause every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time.
ถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปเที่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกัน flight ขากลับค่ะ
Take my hand so we can run away. Save our problems for another day. Yeah, I know in the end it'll be okay. It's you and me, girl, there's no other way. Yeah, I need you to promise that you'll stay. We'll never run out of things to talk about. I don't know how I ever lived without you holding me in the night, feel alive knowing
9 วัน 8 คืนผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ได้เวลากลับแล้วนะ ก็ที่นั่งของเบียร์นะคะ เป็นที่นั่งเดิมเลยนะคะ ตรง Reserve Seat ด้านหน้านะคะ ต่อจาก Business Class เลยค่ะ ก็ยืดขาได้เต็มที่เลยนะคะ ส่วนอาหารนะคะ เขาก็ขึ้นไปแป๊บเดียวค่ะ เขาก็เสิร์ฟเลยนะคะ ของเบียร์เป็นไก่ซอสนัมบังนะคะ แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ ของพี่หมีจะเป็นพะแนงหมูนะคะ แล้วก็มีของเครื่องเคียงให้เหมือนกันนะคะ ส่วนก่อนใกล้ลงเนี่ยเขาก็มาเสิร์ฟ snack อีกนะคะ เป็นพิซซ่าให้คนละ 1 ชิ้นค่ะ ก็ตอนนี้มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็ flight ไม่ delay เลยเนอะทั้งขาไปขากลับนะ แล้วก็อาหารนะเบลว่าเขาน่าจะเหมือนแบบปรับปรุงขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอร่อยทั้งขาไปขากลับเลยนะ อย่างขากลับพี่หมีมีพะแนงหมูเนอะก็ชอบนะคะ แล้วก็ที่นั่งแบบที่เรา จองมาคือที่เสียตังค์เพิ่มอ่ะก็ที่นั่งแบบกว้างดีอ่ะยืดขาได้สบายอย่างแบบพี่หมีอ่ะขายาวไงก็สบายแต่ของเบียร์ก็แบบสบายขึ้นแหละแต่ของพี่หมีก็น่าจะดีขึ้นเยอะเลย
อืม สบาย
นะคะแล้วก็แอร์ก็บริการดีน่ารักดีนะคะ โอเคก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ
อืม
พี่หมีมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อืมวันนี้มาถึงสุวรรณภูมิเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงด้วย
โอ้โหใช่กัปตันซิ่งหรือไรนี่อะไรอย่างนี้นะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตาม
อืม
ทริปญี่ปุ่นของเราด้วยนะคะ9วัน8คืนนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆในการเลือกสายการบินนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เบียร์พี่หมีด้วยนะ
Save our problems for another day, yeah. I know in the end it'll be okay. It's you and me, girl, there's no other way, yeah. Yeah, I need you.